สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับเนาะตอนนี้แอดก็มาอยู่ที่ บูพญานาคนะครับตอนนี้สร้างกำลังติดเจ็ดนะครับเนาะ
เดี๋ยวบอก
เดี๋ยวแอดสิพาชมนะครับเนาะ
บอกปูก่อน ปูนี่คือเจ้ามือหวยลาวให้ถูกกันนี้กับคนนี้นะปู
<laughs>
ต่อไปเป็นคิว
ไอ้แอ๊ก
ฮะ โคตรเสียดายเลยซื้อน้ำอีนี่น่ะแปดศูนย์น่ะ
เอา
ออกศูนย์แปดเนาะ
เอามื่อนี้จุดได้ตัวใดก่อน
ไม่จะได้แปดสี่ศูนย์
แปดที่ศูนย์ตัวเก่า
แมน
ไม่สิไปยังไงไปเล่าวมันไปน้อยบัดนี้
ไปลาวเลยแปดศูนย์เลย
ไปเล่าวเล่นบ่ ห่วย
สี่ตัวตรงไป
มันล่วง <laughs> มันบ่ทันแหงแอ๊กบ่ทันแหง
เขาเขาจะไปบ่ายมันดูเลยครับเขา พูดยึดใจแล้วครับ
หนูก็บ่ติดเทิงๆอะนะ
นี่ไงก็เรียงลงมา
เห็นปะ
มาติด
เอออาย
อ่า
อายยังวะบ่จริงเลย
ปูนบ่เหนียวบ่
เหนียวอยู่ตัว
ปูเอ้ยมือแรงเด็กล่าปูเด้อมือแรงปู
แม่นบ่ล่ะแอ๊ก
สี่ตัวเด้อปู บ่สี่ตัวบ่ได้เด้อปู ไม่ยอม
เอาดังเทิงก่อน
เจ็ดสี่
เอาดังเทิงก่อน ฮะเจ็ดสี่
ครับ
ห่วยเจ็ดสี่กับเจ็ดสี่เนาะ
เพราะว่าเขา
มันถูลงออกเบิดเลยว่าข้างล่างน่ะ
เพราะว่าเขา
สร้างโนดมาเบิ่งข้างล่างด้วยนี่
เขาติดเจ็ดเนี่ย
รุดเราสามแล้วนี่
เจ็ดสี่เจ็ดแล้วดู
ไม่สิ
ที่เมข้างล่างเลย
รุดสี่เจ็ดเลยแสดงว่าเจ็ดสี่ไปเลย เอาให้สร้างโนดเบิ่งด้วย
อืม
เบิ่งด้วยมันสีแห้งก่อนนี่นี่ ไปยังไงสร้างเลขไปยังไง
จวดครับจวด
จวดจวดโอ้
ติดตามมันนี่เนาะ เมื่อเจ็ดมากเสีย
ติดติดน้ำติดให้เพิ่นน้ำไหนบ่นี่
เพราะว่าต้องหันขึ้น
ไหนเป็นไง
ได้ได้
ติดให้ปูน้ำแน่เพิ่นมือแรงปูให้เลขเล่าไหม
มีเหล้ามีน้อยเนาะมือเลี้ยงเนาะ
จ้าพ่อ
โอ้ยไปเหล้าก่อนเลยโอ้ยไปน้อยก่อนจึงไปเหล้า
หันทางใด
จุดทูบได้เท่าไหร่ก็สี่
แม่นแม่น
แปดศูนย์
กบหลายหัวครับ
เนี่ย
เดี๋ยวจะไปจ้องเบิ่งอยู่
แปดสี่ศูนย์
แปดสี่ศูนย์
โอ้ยมากบกัน
มันใส่ลายโพดบ่
ใส่หลายพวดมันเลยโยด
กบหลายหัว
เฮ้ยมีวาสนาสี่ตัวตรงทุกคนเลยเด้อปูเอ้ย
โอ้เขาเขาขี้กันโพดบ่
เลขรถเท่าอ่ะล่ะ
ขี้โพดขี้โพด
ขี้น้อยๆยิน
เลขรถเท่าล่ะปู
อืม
ขี้หลายหัวมันก็เลยเป็น
โอ้ปูไล่
อ๋อ
มันก็เลยหลุดออก
หมดบ่เนี่ย
เขาเฮ็ดจังไงบัดนี้งับเอาอีกบ่
บ่ค่อยยับออกห้างเกินค่อยยับออกไหม
บ่
ติดติดจังหาเกตดอกเพราะมันสิเป็นเลขหาเฮา
แสดงว่ามักห้าเจ็ด
ที่จะหาเกียรติเลย
เอาคือว่าจังซั่นแอบ เอาเขาคือว่าจังซั่นพ่อ
ทุกหมวด อ่ะทุกหมวดเลย
อ่า อ่าติดติดห้าเจ็ดเนาะก็สิมักห้าเจ็ดตัวเนาะ
เอาเดี๋ยวเข้ากับหันต่อ
ติดไหมนั่งข้าง
บ่ได้ค่ะมาติดไหม
อ่านั่นนั่นไว้จากได้เนาะได้แล้วเด้
ข้างๆเอาที่หลัง
มาเลี้ยงนี่แหละ
อ่า
หาสามแปดเก้าเด้อปูเด้อ
ข้างๆเจ้าที่หลัง
ห้าสามแปดเก้า
เจ้าเอาคือไม่ดูแท้
ปูเด้อ
คือมาดูแท้ตัวนี้เจ๊
เออมันออกตะโตห้องนี่ละปู ละลูกมาตีซอยมาหับลูก
ตักน้ำไว้เห็นไหม
เอาน้ำน้ำน้ำให้เพิ่นเนี่ย
ไปไปพาโชคไปบ๊ายบายก่อนไปหาพี่แฮปปี้ก่อนพี่แฮปปี้ก็เลิกเหมือนกัน
น้องเพิ่น
เอาลืม
มา เดะแวะมารับลูก
ลืมหลาน
นั่น
จะมุ่งแล้ว
เอาเพิ่นมารับลูกเบิดแล้วเด้
สองโมงครึ่งซ้อมลูกบ่ได้เดาเนาะ
เด้เล่นก็กลับไปแล้วเด้เพิ่นมารับลูกรับหลานมาแล้วเด้น่ะ
มาหับลูกหับต่อดิ
ลืมคือกันป้า
มาติดเกียร์ให้ปูห้าสามแปดเก้า
ไปแม่ไปยี่บ่
เดี๋ยวไปหับมันไปส่งบ้านก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมา
โอเค
บ๊ายบายเลยบ๊ายบาย มันขี้เดียดขี้ตม กระเทยขี้เดียดขี้ตม
มามามา
มันขี้เดียดขี้ตม
ลืม
ไม่
โอ้แดดคักแดดเนี่ย
เดี๋ยวค่อยมาใหม่ครับ เดี๋ยวค่อยมาใหม่
เลี้ยงไม่ก็ได้เพราะว่ามันมันขี้กัน อืม ก็ขี้กันเออ
เอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเอาเงินก่อน
เอา
จังไป
เจ็ดสองเจ็ดกินเอ็มร้อยมันบอก
<laughs> โอ้ยคือวางสัน
ไปที่นี่ก็ได้ ไปที่นี่เด้อ
เออ คักคัก
เอาพี่ครับเดินบรรยายให้
ไอ้มื้อเช้าเอาห่มมาให้อย่างดีย่านห่มเสียกลับขึ้นเลย
ผมกับเพื่อนได้วันที่ครับ
เอาห่มกลับขึ้นเลยย่านห่มเสีย
คิดว่าอยู่เหรอ
อืม โอ้มาเดียดคักเลย เฮ็ดจังได มาฮ้อนคักเลยเนี่ย อ้าเด้อ
สวัส สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีผู้ที่กำลังติดตามแอดอ่า เพจของเออคือตอนนี้ก็ การสร้างพญานาคที่วัดทรงศิริพัฒนารามนะครับ ที่แม่ครู นุชนะครับที่ได้ อ่าพาญาติธรรมนำสร้างนะครับ
ครับผม
ก็ตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนกำลังติดเจ็ดพญานาค
ครับ
ก็เลยอยากบอกบุญบอกต่อสำหรับใครที่อยากมาร่วมติดเจ็ดนะครับ ที่วัด ทรงศิริพัฒนาราม
ครับ
บ้านคำมะกั้งนะครับ
ครับผม
ใครที่อยากมาร่วม หรือว่าชาวบ้าน ที่บ้านคำมะกั้งของเราบ้านใกล้เคียงก็สามารถมาร่วมได้นะครับ
ครับผม
ได้ทุกวันเลย
ได้ทุกวันเลยเนาะ
หลังจากวันนี้
อ๋อ
จนถึงจนจนเสร็จนะครับ
โอเค
ใครอยากมาร่วมติดเกต
ครับ
ร่วมสร้างบารมีสร้างบุญสร้างกุศล
ครับผม
ใส่วัดวาอาราม ก็เชิญเชิญได้นะครับผมก็อยู่วัด
ครับผม ครับ
อยู่วัดประจำนะครับ ก็ มาได้นะครับสำหรับใครอยู่ใกล้ครับผม
ครับผม
ร่วมติดเจ็ดคนละเจ็ดสองเจ็ดก็
มัน ติดผู้ละเจ็ดสองเจ็ดก็แล้วหรอกเนาะครับเนาะอืม
ครับ สำหรับใครมีเวลา น้อยเวลามากก็ มาได้นะครับ สละเวลา ก็จะได้รับความดีใจ
ครับหาเทียมมีสุขไม่ใช่น้ำปูนะครับเนาะ
ครับ ได้โชคได้ลาภ
อ่า
ให้ความมงคล
นานๆครั้งอ่าแม่นครับ
ต่อชีวิต
ครับผม โอ้พ่อครูมาแต่ไสเนาะ มาแต่ประชุม มันแดดพุ่นเนาะ ฮ้อนอีหลีสิล้างไม้มันบ่นั่นตัว
ครับ
อืม เด้เครื่องคุณเด้ตั้งอยู่ตัวเด้อ น้ำน้ำ
มันที่มันมุนมันเห็นว่ายาก
อืม
แกะแล้วก็ว่าเฮ้ยที่จริงมันบ่ยากเด้
โอ้ แกะว่างเลยตัวนี้
ครับ
ถ้าคันเละหลายก็โยดแม่นบ่
เยอะแยะก็อยู่
อืม ต้องเอาเกล็ดมีในคูบ่น่ะมาใส่เออ
ครับเก็บมา
เกล็ดอันนี้ต้องได้ล้างก่อนเนี่ย
ครับ
โอ้ยบ่เกล็ดสะอาดอย่างคักเลย
ครั้งแรกที่มาติดบ้านคำปะกังอะนะส่วนหลายสิติดอยู่บ้านอื่น
เนาะ เนาะ <laughs> คุณไหมโอ้ยหาบ้านท่าสีเลยนี่
อันนี้ก็เป็นฝีมือพี่อาร์ตนะครับพี่อาร์ตวงไฟ
พี่อัดวงไฟดิ
<laughs> โย
เอาบ่ได้เป็นพี่น้องกันกับพี่อีทวงไฟบ่
ตรงผมยาวเนาะ เอาบัด
พี่อาร์ตหินเหล็กไฟ
อืม บัดนี้มาเบิ่ง เพิ่นจุดธูปได้ตัวใดเนาะบัดนี้ โอ้ฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ย ตอนบ่ายก็ยังแดดพี่น้องเอ้ยแดดแห้ง เช้าเพิ่นก็จุดได้อยู่เนาะ มันก็สิตกเนาะไปหน้าไปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย สี่ ศูนย์สี่แปด มาสั่น โอ้ยศูนย์สี่แปดศูนย์สี่แปด ศูนย์สี่แปดเด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์สี่แปดศูนย์สี่แปด เนาะพี่น้องเนาะ ตำเล่าแซ่บๆเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้ทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางนั้นเด้อ ไปเที่ยวเล่าวกับไทย
ญี่ปุ่นเนี่ยเข้าไปตัว
เนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้พี่น้อง ศูนย์สี่แปด แปดสี่ศูนย์ พิจารณา พิจารณาเอาเด้อ ในการรับชมรับฟังศูนย์สี่แปดเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลก็ได้เอาว่างว่างมาติดเจ็ดไฟกัน บ้านใกล้เรือนเคียงเด้อพี่น้องเด้อ
ผ่านได้หนึ่งคนเดียว
บ้านใกล้เรือนเคียงมาติดเจ็ดช่วยกันนะพี่น้องนะ
เดี๋ยวบ่ผ่านนี่ได้ไม่แก้มอยู่ว่า ความใจดีนี่ครับความดีใจหลายๆคนที่ติดตั้ง เรามาเฮ็ดมาสร้างนำกัน
ห่อนเอาข้างแน่เว้ย
ผู้เราบอกว่าติดเจ็ดบ่
เพิ่นเฮ็ดเวียกนั่นอยู่ครับ เพิ่นเฮ็ดเวียกฮะ
ให้ฝันปตะก้นตายอยู่
นั่น
ก็ไปเก็บเห็ดปวกเนี้ยได้หลายหลาย
เอา ไปเก็บเห็ดปวก
ทางก็กิน
มันก็ดีตัวเองไปเก็บเห็ดปวก
โอ้ย
ฝันว่าไปเก็บเห็ดปวกดิ
เก็บ เก็บอยู่ที่อันนั้นนี่นำผ้า
บ่
มันเป็นป่าอย่างเก่าอันของนานไหมแต่แต่ตะกี้ไหม
อ๋อ โอ้ในป่ายางแบบเก่าเลย
เมียน
ห่วย เห็ดกะตีเป็นเจ็ดบ่แม่นบ่ ท่านตัวแม่นบ่ซั่น
เป็นป่าอย่างเก่าเป็นอยู่หมองหั่นล่ะหมอง หมองเฮาเฮ็ดเรือนปู่นี่ล่ะหมองเรือนปัจจุบัน
อ่าๆแม่น
แต่ตะกี้เป็นป่าอย่างเนาะ
โอ้
ทางพี่ก็ทางพี่ก็โป้เนาะ
ติดติด
สองทางเลยบ่
เห็ดก็
เห็ดปวกบักหลายหนึ่ง
แสดงว่าเลขเขาแล้วสั่นกันว่าเห็ดปวก ถ้าเก่าฝันจังซี่บ่แม่นบ่
อืม
ฝันไงเขาสามตัวแม่เนาะ
แต่ก่อนมื้อนั้นฝันนั่นไปกับน้านุชจักไปอิหยัง
อืม
ไปย่างฝนตกพร้อม
เต็มไปเลย
อ๋อ
บูน้ำไปแต่น้ำน้ำใส
เออ
เป็นเป็นทางดินแดงแล้วแต่ว่าน้ำมันใสใสน้ำมันฝนตกน้ำท่วมทางแม้แต่น้ำใสใสเด้
น้ำใส อ๋อ
จักว่าสิพากันไปหยังบุอ้อมไปหยังบุเพิ่นว่าไปทางหลังไปทางหลังในความฝันน่ะ
อืม
จักสิพากันไปหยัง
เขียวใส่เครื่องดีกว่า
มันสิเหนียวอยู่
อันนั้นมันยอมปวด เป็นแม่นเอาใส่สอบนึงมันยอมปวด
อ๋อลองมึงดู เฮ็ดคือเพิ่นนั่นลองมึงดู
เขาสอบนึง
อืม
คนเขียวเครื่องหนึง
กินถึกไล่ด้า
หนา
เออ แต่ว่าแต่ช่วงใต้ท้องนี่อยากยากจังหน่อยเนาะ เพราะว่าเราได้ก้มมันบ่
อืม
เออเอาอะไรยังเทิงก่อนก็ได้
ครับช่วงใต้ท้องมันอันนี้เลย
ผู้บ่เชี่ยวชาญก็บ่ได้อีหลีนี่
ข้างลงมันครับ
ถ้าทำมองในบ่ติดมันจังเอาปูนมาหยอดเอานั่นบ่
นะ
ครับให้มันให้มันกราบให้มันอันนี้สักวันเขาก็จะ ปูนว่าอาตีเพราะว่า เวลาเขาตักมันตักบ่ซ้ำกันอยู่แล้วเนาะตักปูน
อืมเอาเลยตามสบาย ครับผมคลิปนี้เอ็ดก็เอาไว้สมีเนาะก็เนาะพี่น้องเนาะทุกท่านทุกคนเนาะ เอฟ ซี ทุกคนเด้อขอบคุณทุกท่านทุก ทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็เอา พิจารณาเอาเขาเนาะก่อนลงทุนเป็นการเสี่ยงสูงเนาะพี่น้องเนาะ เรียกแต่ธรรมดาเนาะครับพี่น้องเนาะ เขาแน่มาเขาแน่เนาะพี่น้องเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ ขอคำว่าสวัสดีครับผม